ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินบุคคล และผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาการปรับระดับชั้นงานของลูกจ้างประจำด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัวข้าพเจ้านายจำรัส โพธิ์แจ่ม วุฒิการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตำแหน่งช่างปูนระดับ 3 กลุ่มงานช่าง ตำแหน่งเลขที่ 28104 อัตราค่าจ้าง 33,000 บาท ดำรงตำแหน่งปัจจุบันเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2556 รวมระยะเวลา 10 ปี 11 เดือน ขอประเมินเข้าสู่ตำแหน่งช่างปูนระดับ 4 กลุ่มงานช่าง ตำแหน่งเลขที่ 28104 เหตุผลความจำเป็น 1. มีคุณสมบัติครบถ้วนในตำแหน่งที่เสนอขอ 2. โรงเรียนมีปริมาณงานเพิ่มขึ้น หน้าที่ความรับผิดชอบเดิม ดูแลความเรียบร้อยทำความสะอาดอาคารเรียนและอาคารประกอบ ทำสวนตกแต่งต้นไม้ตัดหญ้ารอบบริเวณโรงเรียน ซ่อมแซมปรับปรุงอาคารเรียนและอาคารประกอบ อาทิ ปรับพื้น ปูกระเบื้อง หลังคา เป็นต้น อยู่เวรรักษาการหน้าประตูโรงเรียน วันอังคารพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที อยู่เวรยามรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการ กลางคืน และวันหยุดราชการ จัดเตรียมงานกิจกรรมวันสำคัญของโรงเรียน ให้การต้อนรับผู้มาติดต่อราชการ อำนวยความสะดวกแก่ครูและนักเรียนในการจัดกิจกรรมต่างๆ เป็นเจ้าหน้าที่อัดสำเนาเอกสารการสอนและข้อสอบ ปฏิบัติงานอื่นตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน ขอขอบคุณครับ